ยอดค่ะ ค่ะ
แต่ก่อนเราก็มีแต่นอนส่วนมาก เราเราจะบ่ได้นั่งดนเราเมื่อย แต่ว่าหลังจากทานสมุนไพรตัวนี้มาแล้วเพิ่นมาโมบายสองเที่ยสามเที่ยนี่เด้ค่ะ
ตะกี้ย่างย่างบ่ได้แม่นบ่
ใช่ครับสามครั้งครับผมจำได้อยู่
ตะกี้ย่างบ่ได้เลยแมันบ่ค่ะ
บ่ พอนั่งนานไม่ได้นั่งนั่ง
คุณนงพานคะ
แม่
ได้นอนโลด
คุณนงพานเข้ามาใกล้ๆหน่อยค่ะ
แม่แม่นอนติดเตียงเลยแม่นบ่ค่ะ
ปาดวิดีโอจ้ะ
บัดนี้อันเพิ่นไปแนะนำแม่ก็เลยตัดสินใจกินสมุนไพรตัวนี้แม่นบ่ค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
แล้วบัดนี้แม่กินได้จักมื้อคะ
ได้สามมื้อ
โอ้คือสุดยอดแท้ค่ะสามมื้อ
สามมือได้โอ้ยสุดยอดค่ะ
สามมื้อแม่อยากลุกนั่งเลยบ่ค่ะ
จ้ะ
ลุกลงมาลงมาเฮ็ดย่างเลย
อุ้ยลุกยางเลยโอ้สุดยอดค่ะ
สุดยอดเนาะค่ะขอเสียงปรบมือให้
ขนาดสามมื้อตบมือหน่อยค่ะ
เสียงตบมือหน่อยค่ะ
สมผลิตแห่งโกพักเนาะค่ะ
จ้ะ
นี่นะทิ้งมาคนเฒ่าแล้ว
โอ้
ค่ะ ตอนนี้ถึงไม่ขั้นเท่าแล้วเนาะค่ะ
โอ้ โอ้
ค่ะ
เก่งมากเลยค่ะคุณยายสุดยอดค่ะ
สุดยอดเนาะค่ะคุณแม่เนาะ ค่ะ
ต้องใช้ตัวช่วย
จากจากที่เคยนอนเบิดมือเดี๋ยวนี้ก็นั่งเบิดมือได้แล้วค่ะ
นางเบิดมือโอ้จ้ะสุดยอดเลยค่ะ
เบื่อนอนเนาะแม่เนาะนอนโดนได้เบื่อ
จ้ะ อะอาทิตย์ที่แล้วเรามาเราฟ้อนพร้อมหมดเด้ออาทิตย์นี้ก็ย่านมันลุกขึ้นฟ้อนอยู่
จ้าเยอะ
อาทิตย์นี้ก็สิฟ้อนอีกนะแม่เนาะ
มวนมวนแม่
มวนได้มือนี้
เราเราคุณแม่เลยคะเอามวน
สนุกใจ
อัน
โรคภัยหนีเบิดฟังมวน
ปัญหาสุขภาพนี่แม่เนาะค่ะ
จ้ะปัญหาสุขภาพตัวเองก็คือว่าแต่ก่อนเนี่ยมันก็เป็นเข่าเข่าเนี่ยมันจะเป็นก๊อดแก๊ดก๊อดแก๊ดนะ เวลาเฮากู้ขาแล้วเฮาจะเหยียดขาออกจั่งซี้มันก็มันมันก็เหยียดออกบ่ได้มันก็ต้องได้หาจังหวะลงซะก่อนจั่งซี้ล่ะบัดนี้พอดีเฮาก็มาทานโสมนี่ล่ะ ไปประมาณได้บ่ทันได้ถึงอาทิตย์ดอกบ่เร็วส่ำแม่ใบดอกว่า <laughs> มันก็เลยดีขึ้น เข่าก็ดีขึ้น จากที่ว่าในหัวเฮาเนี่ย เวลาเฮาอั่นหันหน้าหันหลังสิมันสิดังโคกคากโคกคากอยู่ในหัวเฮาก็มันก็หายแล้วบัดนี้ก็แมงฮ้องอยู่ในหัวเด้บ่แม่นในหูเด้อค่ะ ในหัวก็หายแล้วจ้ะเดี๋ยวนี้ปกติแล้วบ่มีเสียงหยังแล้วค่ะ
ท่านตัวนี้บอกคะ
จ้าทานตัวนี้แหละค่ะ
สุดยอดเนาะค่ะขอเสียงปรบมือให้โสมโตพักของเราเลยค่ะ
จ้า โสมโสมโกภาของเราสุดยอดค่ะ
จ้า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะอยากให้ญาติญาติหรือว่าเพื่อนๆทุกคนอยู่นี่เปิดใจเด้อค่ะ เด้อดีอีหลีดีจริง ๆค่ะ
มั่นใจมากค่ะ
มั่นใจค่ะ
มั่นใจค่ะ
ค่ะสิบเปอร์เซ็นต์ให้เท่าไหร่ค่ะ สมมุติว่าสิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์ให้ห้าสิบโหลดไป
จ้า ให้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะ อันนี้แค่สิบเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะแต่ว่าให้ห้า
เยี่ยมเลยครับ